วิธีปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณ จิมส์ โรน นักพูดสร้างแรงบันดาลใจชาวอเมริกันเชื่อว่า มนุษย์มีศักยภาพไร้ขีดจำกัด และได้เผยคำแนะนำว่า คุณสามารถปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณเองได้ ข้อแรก จงฝึกฝนตัวเองด้วยการเรียนรู้ อ่าน ฟัง ทบทวน และทำซ้ำ เพราะทุกความสำเร็จล้วนต้องใช้เวลา ข้อ 2 นะคะ จงกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ คนบางคนแทบจะไม่มีความสนใจในการเรียนรู้เลย พวกเขาอาจจะไม่เห็นข้อดีในการเรียนรู้นะคะ ไม่มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเสียในเรื่องของการเพิ่มศักยภาพในตัวคุณ จนทำให้คุณขาดการพัฒนาเรียนรู้และต่อยอด ข้อ 3 นะคะ จงเปลี่ยนความเชื่อของคุณ หลายคนไม่เชื่อว่าตัวเองสามารถเรียนรู้ เป็นคนที่เก่งได้ฉลาดได้ เมื่อคุณไม่เชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็จะไม่มีวันทำได้ จงเปลี่ยนความเชื่อของคุณ เปิดโลกใบใหม่ ความจริงก็คือ คุณมีความสามารถพร้อมที่จะเรียนรู้ เก่งได้ ฉลาดได้ ความเชื่อเหล่านี้จะทำให้คุณปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณได้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ